สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตเนาะระบบโซลาร์เซลล์ off grid hybrid นะครับที่บ้านผมเองเนาะก็ มาดูกันครับว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนาะโอเค ก็ นะครับ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่แล้วเนาะ จากแบตเตอรี่ 70 แอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่150 แอมป์นะครับ นี่ 4 ลูกเหมือนกันยี่ห้อ นิโคนะครับ ก็ทำไมถึงเปลี่ยนเนาะทีนี้จะมาบอกว่า ตัวแบตเตอรี่ 70 แอมป์น่ะมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับเสื่อมเนี่ยคือมันยังใช้ได้แต่มันก็ใช้ไม่ดีเท่าแรกๆแล้วเนาะเพราะอายุมันก็อยู่ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นแบตเตอรี่ 150 แอมป์นะครับ10 24 18 โวลต์เนาะ4ก้อนต่อแบบอนุกรมนะครับ แล้วแบตเตอรี่ของ เก่าที่เป็นแบตเตอรี่ Spider นะครับก็เอาไปใส่ในรถกอล์ฟแทนนะครับก็คือสลับกันเนาะ โอเคก็เอาแบตชุดใหญ่มาใส่แทนนะครับ ก็พอใส่ปุ๊บก็เห็นผลว่ามันแรงกว่านะครับ พลังงานมันเยอะกว่าตามหลักการแล้วครับ150 แอมป์ก็ สามารถทนได้นานขึ้นเนาะกรณีที่แดดถูกอะไรก็สามารถเอาพลังงานในส่วนนี้จ่ายได้หรือกรณีที่ไฟดับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ทดแทนไปได้เลยนะครับในระยะ หนึ่งถือว่าระยะที่นานกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นรหัสรุ่นนะครับ นิโค NC 165นะครับก็ตามสเปคก็คือ150 แอมป์เนาะราคาจะอยู่ที่ ลูกละประมาณนะครับกลมๆอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ ลูกละ 4,000 เนาะ4ลูกก็นั่นแหละ4 4 16นะครับก็ประมาณ 16,000 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่า พอเล่นลูกใหญ่แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็2ปี turn อยู่แล้วครับกว่าจะเริ่มมีปัญหากว่าจะเริ่มเสื่อมสภาพเนาะมันก็นานกว่า และยิ่งการใช้พลังงานค่อนข้าง ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับคือแผงก็ยังเป็นแผง10แผงอยู่นะครับโซลาร์เซลล์330 วัตต์10แผงนะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์เดิมนะครับอินเวอร์เตอร์ 5K เนาะ ก็ที่อัปเดตมาตอนนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ทำให้สามารถ ใช้พลังงานได้มากขึ้นนะครับเช้าเย็นก็จะทนมากขึ้นเนาะชุดนี้ ถ้าเอาเข้าจริงแล้วราคา แบตลูกเก่าที่เราใช้ไปเราก็ turn ได้ลูกละ500นะครับก็ ลดไปได้ 2,000 เนาะก็เป็น 14,000 นะครับเงินสดแต่ทีนี้เราเอาไปลงในตัวของรถกอล์ฟไฟฟ้าก็เลยไม่ได้ turn อะไรเนาะ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์ที่เราใช้นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่เราใช้ก็เป็นรุ่น 5kVA นะครับตอนนี้อายุก็เกือบ2ปีแล้วเนาะประมาณปี7เดือนนะครับ ก็ พลังงานที่ใช้ ก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยว ใช้ kV ดีกว่าอยู่ประมาณ 1.3 กิโลวัตต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ 54 โวลต์ชาร์จนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เปิดแอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 นะครับ BTU ใน shop แล้วก็ มี ตู้เย็น 2 ตู้นะครับ ตู้ล่างกับตู้บน ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำงานหรือเปล่าเนาะ แล้วก็อันนี้คือแอร์ที่เปิดใน shop นะครับ ยี่ห้อ Candy เนาะแอร์ ราคาถูก และอีกอันหนึ่งก็คือ เครื่องปริ้น3มิตินะครับนี่ ก็ปริ้นงานอยู่เนาะก็ตัวนี้กินไฟพอสมควรนะครับ ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าวัตต์เนาะ แล้วตัวแอร์ก็ทำความเย็นได้แล้วมั้งมันเลยลดลง เพราะว่าถ้าตัวแอร์ทำความเย็นทำพลังงานสูงสุดเนี่ย มันจะมากกว่านั้นนะครับ นี่ อันนี้คือในห้อง shop นะครับ เอาไว้ผลิตคิดสร้างหรือซ่อมอะไรเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นคอมที่เอาไว้ตัดต่องานนะครับ นี่เครื่องนี้เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ ก็โอเคครับนี่ อยู่ประมาณนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว มันก็ดีขึ้นอุณหภูมิก็ตั้งไว้ 26 นะครับพอดีก็ไม่ชอบเย็นเท่าไหร่เนาะ แอร์แคนดี้ก็ ถูกนะครับ 7,000 กว่าบาทก็ไม่แพงอะไรนะ ก็โอเค ตอนนี้เราก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็คือที่เพิ่มจริงๆก็คือ ตัวของแบตเตอรี่นะครับเนาะ อย่างเดียวเลย แล้วก็ มีชาร์จแบตด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะชาร์จแบต อยู่ลูกเดียวเนาะไม่มีอะไร วันนี้โหลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ1กิโลครึ่งๆเนาะ1กิโลวัตต์ครึ่ง ก็ประมาณชั่วโมงละ4บาท3บาท4บาท นะครับ ซึ่งเราไม่ได้จ่ายเนาะตัวนี้จ่ายให้ นะครับ ก็ถือว่าทนนะครับ กล่องนี้ก็ใช้มานานแล้วก็ยังใช้ได้เนาะใช้ตามหลักการครับ ไม่ต้องใช้พลังงานมันจนแบบ โอเวอร์เกินไปนะ ใช้พลังงานแค่พอดีนะครับ เครื่องมันก็จะใช้ได้ทนอย่างที่ว่าไปนะครับ เนาะนี่ เพิ่มเพิ่มลดลด นะครับ นี่ หลักการก็คือมันจะดึงลมนะครับ เข้ามาทางข้างบนนะครับ แล้วก็ออกไปข้างล่างนะครับ ออกไปข้างล่าง ลมก็จะโฟออกมาข้างนอกทางนี้นะครับ มันจะมีพัดลมอยู่2ตัวเนาะในการดึง ยิ่งเราใช้โหลดมาก มันก็จะยิ่งดึงลมมาระบาย ความร้อนในตัวเครื่องนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ กระแสชาร์จแบตเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า พลังงานจากโซลาร์เซลล์เข้ามาประมาณ 1.9 กิโลนะครับ ก็คือเกือบ 2 กิโลวัตต์แล้ว และ PV นะครับ มาชาร์จแบตเตอรี่ที่ 78 แอมป์นะครับ 543 นี่ เอามาชาร์จไว้ให้พลังงานแบตเตอรี่คงที่นะครับ เนาะ นี่เราไม่ได้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เลยนะครับเนี่ยดูอย่างนี้นะ คือจากแบตเตอรี่เนี่ยไม่มีออกไปเลยมีแต่ชาร์จอย่างเดียวเนาะนี่ดู54โวลต์นะครับ ระบบ48โวลต์นะครับระบบนี้จบสุดในกรณีที่ใช้จ่ายไฟทางบ้านนะครับถือว่ามาตรฐาน ดีนะครับในระบบ48เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาบอกกล่าวเฉยๆว่า เราได้มีการอัปเดตหรือปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะโอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นเบเกอร์30 แอมป์นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบเกอร์ DC 6C 63นะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่า คือเนี่ยมันหัก ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันหักก็เลย เปลี่ยนแต่นี้เราก็เปลี่ยนเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเบเกอร์ DC ไปเลยเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยเรา มีการ test ขึ้นลงบ่อยนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนอย่างตัวที่ไม่ค่อยได้ test ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยเห็นไหม ครับพอดีโดนชนนะครับไม่แน่ใจว่าโดนอะไรชนมาเห็นอีกทีมันหักไปแล้วก็เลย ไปหามาดันมาได้เบเกอร์ตัวนี้ก็เลยลองมาใช้นะครับก็โอเคนะครับ C63 เนี่ย ก็สามารถทนกระแสได้สูงกว่าเบเกอร์ AC แต่ก็ ผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับตัวก่อนก็ใช้มันก็ไม่ได้พังเพราะว่า มันโดนกินกระแสสูงหรืออะไรนะครับมันพังมันเสียเพราะว่าโดน ไอ้นี่มันหักเฉยๆแง่งมันหักนะครับก็โอเค เนาะ ก็แค่นี้แหละครับฝากติดตามช่อง MY FAME Channel ด้วยนะครับ